สวัสดีครับ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคตามคติความเชื่อทางพระพุทธศาสนาครับ ซึ่งพญานาคนี้ คิดว่าหลายๆท่าน คงจะรับรู้มานานแล้วล่ะ แต่ที่ยังเป็นเรื่องยืนยันยังไม่ค่อยมั่นใจนัก ก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะรูปร่างหน้าตาของพญานาคนั่นแหละครับ เพราะเท่าที่เคยเห็นตามรูปภาพหรือตามวัดวาอารามต่างๆนั้นก็เห็นว่า มีความแตกต่างกันออกไป แต่ก็มีส่วนที่คล้ายคลึงกันบ้าง บางครั้งก็อาจจะได้ยินได้ฟังจากพระธรรมเทศนาของพระอริยเจ้าที่ท่านรู้เห็นจากภาพนิมิต แต่ทั้งนี้แม้ในปัจจุบันก็ยังเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยอยู่ว่า ในความเป็นจริงแล้วนั้นรูปร่างหน้าตาของพญานาคนั้นจะเป็นแบบไหนกันแน่ นอกจากดูเหมือนจะหาข้อสรุปเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของพญานาคไม่ได้แล้ว ก็ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับพญานาคอีกว่า พญานาคนั้นจะเลื้อยในลักษณะใด ถ้าจะสรุปตามที่เห็นในภาพ แอนิเมชันทางอินเทอร์เน็ต ก็ยังไม่แน่ใจอีกนั่นแหละ เพราะตามที่ดูนั้น พญานาคจะเลื้อยในลักษณะเช่นเดียวกันกับอาการที่งูเลื้อย คือจะเลื้อยเป็นลักษณะลำตัวตวัดไปซ้ายทีขวาทีอย่างที่เราเคยเห็น แต่เมื่อไปดูลักษณะการเลื้อยของพญานาคที่เป็นรูปปูนปั้นตามวัดวาอารามต่างๆเช่น ตามบันไดโบสถ์หรือศาลาจะเห็นว่า ลักษณะการเลื้อยของพญานาคนั้น จะเลื้อยเป็นแบบลูกคลื่น คือเวลาเลื้อยนั้นลำตัวจะกระดกขึ้นกระดกลงหรือโค้งขึ้นโค้งลงและเคลื่อนตัวไปข้างหน้าเป็นลักษณะของการเคลื่อนตัวของคลื่นน้ำ และเรื่องต่อไปนี้ จะเล่าเกี่ยวกับพญานาคตามที่คุณบัวแก้วเล่าให้ฟังครับ แต่แกก็ขอบอกเล่าเรื่องราวนั้นในลักษณะของความฝัน ซึ่งเมื่อได้ฟังจนจบแล้วผู้เล่าเองก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันว่า ความฝันอะไรจะเป็นเรื่องเป็นราวอย่างกับในหนังขนาดนั้น เรื่องมีอยู่ว่า คุณบัวแก้วกับพ่อมีที่พำนักอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำแห่งหนึ่งจะเรียกว่าอาสมก็น่าจะได้ครับ เป็นเหมือนสำนักปฏิบัติธรรมทั่วๆไป เป็นที่พักหลังเล็กๆหลังคามุงด้วยหญ้าคา ส่วนฝานั้นเป็นริ้วไม้ไผ่ตีรอบคล้ายไม้ระแนง อยู่ใกล้ฝั่งของแม่น้ำไม่ไกลนักก็ประมาณ 200-300 เมตรประมาณนั้น คุณพ่อนั้นดำรงตนในเพศแบบฤาษี แต่การแต่งกายนั้นจะเป็นชุดขาว ซึ่งปฏิบัติเคร่งครัดในศีลในธรรมจนมีฌานบารมีแก่กล้ามากพอสมควร ส่วนคุณบัวแก้วนั้นก็แต่งกายด้วยชุดขาวเหมือนกับผู้ปฏิบัติธรรมที่มักจะเห็นโดยทั่วไป โดยคุณบัวแก้วนั้นจะคอยปฏิบัติดูแลคุณพ่อนั้นด้วยความเอาใจใส่ด้วยดีอย่างสม่ำเสมอตลอดมา วันหนึ่ง เมื่อเห็นว่าน้ำดื่มในตุ่มดินแบบโบราณซึ่งตั้งอยู่ข้างที่พักเหลือน้อยแล้ว จึงได้หาบครุถังสังกะสีแบบคนสมัยก่อนที่อยู่ตามชนบทเขาใช้สำหรับตักน้ำ เดินไปตักน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำนั้น ในขณะที่นำถังหย่อนลงไปตักเอาน้ำนั้น ก็รู้สึกว่า ครุถังน้ำนั้นไปกระทบกับอะไรสักอย่างที่อยู่ใต้น้ำแต่ก็ไม่กระทบแบบถังกระทบไม้ แต่มันรู้สึกอ่อนนุ่ม ก็รู้สึกแปลกใจและสงสัยว่า ครูถังน้ำที่หย่อนลงไปตักน้ำนั้นไปกระทบกับอะไรในน้ำ ขณะที่กำลังมีอาการแปลกใจและสงสัยอยู่นั้น พลัน ก็แลเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งค่อยๆปรากฏขึ้นจนเห็นเป็นร่างงูขนาดใหญ่มากมีสีดำซึ่งมีขนาดใหญ่ประมาณว่า เท่าท่อปูนซีเมนต์ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตร ในขณะที่งูขนาดใหญ่นั้น ซึ่งสามารถมองเห็นได้ใต้ผิวน้ำ มีลักษณะเหมือนงู แต่ที่เห็นแตกต่างจากงูธรรมดาก็คือ บริเวณหัวนั้นจะมีหงอนสีแดงมี3แฉก ซึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นในความรู้สึกขณะนั้นของคุณบัวแก้วก็รับรู้ได้ว่านั่นคือพญานาค พอรับรู้ได้อย่างนั้นร่างนั้นก็โผล่ส่วนหัวขึ้นมา แต่แทนที่จะเห็นเป็นหัวพญานาคตามที่ปรากฏใต้ผิวน้ำก็กลับกลายเป็นร่างของชายหนุ่ม ที่มีผิวพรรณไม่ดำไม่ขาวคล้ายผิวเนื้อดำแดงของคนแต่จะปรากฏให้เห็นเพียงครึ่งตัว ซึ่งส่วนที่เหลือนอกนั้นก็จะเป็นร่างของพญานาคยาวทอดไปตามลำน้ำจนมองเห็นลิบๆลักษณะของชายหนุ่มนั้นไม่ใส่เสื้อ แต่มีสร้อยสังวาลสวมเฉียงจากไหล่ซ้ายลงไปเหนือเอวด้านขวา ต้นแขนจะผูกด้วยผ้าสีแดง ศีรษะก็ผูกรัดด้วยผ้าสีแดงเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นเช่นนั้นแทนที่คุณบัวแก้วจะกลัวกลับมีความรู้สึกเป็นปกติไม่นึกกลัวแต่อย่างใด ทั้งยังสังเกตเห็นอาการของความเป็นกัลยาณมิตรของพญานาคนั้น เมื่อปรากฏตัวขึ้นมาให้เห็นแล้ว ชายหนุ่มในร่างครึ่งตัวก็ถามคุณบัวแก้ว ด้วยอาการยิ้มแย้มแบบมีเมตตามากว่า อยากไปเที่ยวชมบ้านเมืองของเราไหมล่ะ ถ้าอยากไปเราจะพาไป คุณบัวแก้วก็ตอบว่า อยากไปเจ้าค่ะ แต่ขอหาบน้ำไปใส่ตุ่มให้พ่อก่อน แล้วจะกลับมาเจ้าค่ะ เมื่อคุณบัวแก้วได้หาบเอาน้ำไปใส่ตุ่มไว้ให้พ่อเรียบร้อยแล้ว ก็เดินกลับมาตามที่ได้รับปากไว้ ขณะที่เดินกลับมาท่าน้ำก็เลยเห็นชายหนุ่มนั้น ยืนมองดูและมีอาการยิ้มน้อยๆดังชื่นชมในการรักษาคำพูดของคุณบัวแก้ว เมื่อมาถึงฝั่งที่ชายหนุ่มนั้นยืนรออยู่ ชายหนุ่มนั้นก็บอกให้คุณบัวแก้วเอามือแตะแขนของเขาไว้ แล้วบอกให้คุณบัวแก้วหลับตา เมื่อหลับตาลงก็รู้สึกว่าได้มายืนอยู่อีกจุดหนึ่ง เป็นบันไดศิลาแลงและทอดลงไปในน้ำข้างล่าง แล้วก็ได้ยินเสียงบอก ให้ลืมตาได้แล้ว เมื่อลืมตาขึ้น ก็แลเห็นชายหนุ่มนั้นมีรูปร่างเป็นมนุษย์ แต่การแต่งกายก็เห็นเป็นแบบอย่างที่เห็นในครั้งแรก แต่เห็นเป็นร่างของมนุษย์ที่สมบูรณ์ ไม่เป็นครึ่งคนครึ่งนาคอย่างที่เห็นครั้งก่อน และจุดที่ยืนอยู่นั้นก็เป็นการยืนอยู่ใต้น้ำทั้งหมด แต่เสื้อผ้าและร่างกายนั้นไม่เปียกแต่อย่างใด รอบๆกายก็เป็นน้ำทั้งหมด และรู้สึกเย็นสบาย และมีอาการเป็นอยู่อย่างปกติของทุกอิริยาบถ น้ำนั้นมีสีขาวเหมือนจะขุ่นคล้ายกระจกฝ้า หรือสีของแม่น้ำโขง เมื่อแหงนหน้ามองขึ้นไปจะเห็นคลื่นน้ำกระเพื่อมกระทบแสงอาทิตย์เลื่อมพรายระยิบระยับสวยงามมาก เมื่อเดินลงมาจนสุดบันได ก็จะเป็นบริเวณที่แลดูแล้วคล้ายบริเวณวัดหรือพระราชวัง แต่ในความรู้สึกของคุณบัวแก้วนั้นจะรู้สึกว่าเป็นพระราชวัง แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน แล้วชายหนุ่มนั้นก็บอกว่า อยากดูอะไร ก็เดินหาดูได้เลยนะ พูดแล้วก็หายวับไป เมื่อได้มาอยู่ในท่ามกลางมหานครที่ตระการตาด้วยแก้วแหวนเงินทอง ซึ่งในความรู้สึกของคุณบัวแก้วนั้น ก็คือเมืองพญานาคหรือวังนาคราช สภาพบรรยากาศโดยทั่วไปคล้ายเวลาใกล้ค่ำแต่ไม่มืดคือมีความสว่างชัดเจนไปในทุกที่ ไม่มีแสงของดวงอาทิตย์แต่อย่างใด บรรยากาศดูเงียบสงบเย็นสบาย อาณาบริเวณนั้นกว้างขวางใหญ่โตมโหฬารมาก พื้นและตัวปราสาทราชวังนั้นจะเป็นทองคำทั้งหมด ตัวปราสาทนั้นประกอบด้วยแก้วแววระยิบระยับหลากสีงามจนสุดจะบรรยาย และในอาณาบริเวณนั้นจะเป็นตัวปราสาทหลังเดียวที่ทอดยาวออกไปจนมองสุดลูกตา โดยภายในนั้นจะเป็นทางทอดยาวเข้าไปสู่ตัวปราสาทและสถานที่ต่างๆนั้นเป็นแห่งๆไป เมื่อยืนตะลึงกับความอลังการที่ตระการตาอยู่ครู่หนึ่ง คุณบัวแก้วก็ตัดสินใจเดินไปตามเส้นทางที่ทอดไปทางขวามือ เมื่อเดินไปได้ไม่ไกลนักก็แลเห็นห้องโถงที่เต็มไปด้วยแก้วแหวนเงินทองเรียงรายเป็นชั้นๆจนสูงตระหง่าน และส่องรัศมีของเพชรนิลจินดาตลอดทั้ง ประกายรัศมีของทองคำพร่างพราวระยับส่องสว่างไปทั่วบริเวณ แต่ในความรู้สึกของคุณบัวแก้วในขณะที่ทัศนาความงดงามอลังการของแก้วแหวนเงินทองตลอดทั้งเพชรนิลจินดาอยู่นั้น ก็ไม่มีจิตใจนึกอยากจะได้แต่ประการใด เพียงมีความรู้สึกชื่นชมและอัศจรรย์ใจในความงดงามของสิ่งมงคลล้ำค่าทั้งหลายเท่านั้น จากนั้น คุณบัวแก้วก็ได้เดินย้อนกลับมาที่จุดเดิม แล้วเดินต่อไปยังอีกเส้นทางหนึ่ง ซึ่งตลอดเส้นทางก็เรียงรายไปด้วยปราสาททองคำที่ประดับด้วยแก้วหลากสีระยิบระยับตลอดเส้นทาง เมื่อเดินไปได้สักครู่ ก็เลยเดินเข้าไปตามเส้นทางที่แยกไปทางซ้ายมือก็เห็นอาณาบริเวณที่เข้าใจว่าเป็นวัด เพราะภายในจะมีวิหารและพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่มาก มีรัศมีสีทองเปล่งประกายออกมาสวยงามตลอดเวลา ถัดออกไปก็จะเป็นพระเจดีย์ทองคำองค์ใหญ่สูงเสียดฟ้ามีรัศมีเปล่งประกายงดงามเป็นที่น่าอัศจรรย์ใจ และด้านหน้าพระพุทธรูปนั้นจะเป็นลานกว้างใหญ่เข้าใจว่าจะเป็นสถานที่บำเพ็ญหรือปฏิบัติศาสนพิธี คุณบัวแก้วได้เข้าไปกราบพระพุทธรูปทองคำแล้ว ลุกเดินออกมาก็มองเห็นเส้นทางหนึ่งที่ทอดเข้าไปสู่ห้องโถงขนาดใหญ่จึงเดินเข้าไป พลัน ก็ได้ยินเสียงของผู้ชายก้องกังวานออกมาว่า เข้ามาเลย เข้ามาได้เลย ในห้องโถงนั้นเต็มไปด้วยรัศมีแห่งทองคำเปล่งประกายอารามตา คุณบัวแก้วมองเข้าไปก็เห็นร่างร่างหนึ่งนั่งอยู่บนแท่นประทับที่เป็นทองคำล้วนๆและเปล่งรัศมีตลอดเวลา ส่วนร่างนั้นก็เพียงปรากฏให้เห็นเพียงให้รู้ว่าเป็นรูปร่างคล้ายคน แต่ไม่ให้เห็นหน้าตา คือจะมีรัศมีเปล่งประกายออกมาคลุมร่างนั้นตลอดเวลาและร่างนั้นก็กล่าวถามออกมาว่า เดินชมไปหลายที่หลายแห่งไหมล่ะ เดินชมแล้วเจ้าค่ะ เป็นบุญวาสนาจริงๆที่ได้มาชมเจ้าค่ะ ถ้าอยากจะมาอีก ก็ให้ระลึกถึงเรานะ แล้วจะให้คนไปรับ เจ้าค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านมากเจ้าค่ะ จากนั้น เพียงคุณบัวแก้วคิดว่าจะกลับเท่านั้น ก็ปรากฏเห็นชายหนุ่มพญานาคที่ไปรับในครั้งแรกยืนรอรับอยู่ใกล้ๆแล้วเขาก็บอกให้คุณบัวแก้วเอามือแตะแขนและหลับตาเหมือนตอนที่จะลงมาพลันก็ปรากฏว่าตนเองยืนอยู่ริมฝั่งน้ำใกล้ที่พักในทันใด คุณบัวแก้วนี้ก็แปลก แกเป็นคนที่มักจะเห็นสิ่งลี้ลับ ซึ่งคนอื่นไม่เห็นแกก็มักจะเห็น จะว่าแกเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีสัมผัสพิเศษก็ไม่น่าจะผิด และแกก็ยังเป็นคนที่มักจะฝันเห็นสิ่งลี้ลับอยู่เรื่อยๆอย่างเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ คุณบัวแก้วก็บอกว่า คืนหนึ่ง คุณบัวแก้วได้ฝันไปว่า วันหนึ่ง คุณบัวแก้วได้ไปยืนอยู่ข้างบึงที่กว้างใหญ่ ที่ดาษดื่นไปด้วยบัวที่กำลังออกดอกสวยงาม และขณะที่แกกำลังยืนชมความงามของธรรมชาติในบึงบัวอยู่นั้น ก็มองไปเห็นพญานาคตัวเล็กๆหลายตัว ในความรู้สึกว่าเป็นลูกของพญานาค กำลังเลื้อยไถลหยอกล้อกันเล่นในน้ำ บางครั้งก็เลื้อยไถลขึ้นบนฝั่งที่เป็นโคลนตม จนมองเห็นเป็นร่องรอยเต็มไปทั่วบริเวณฝั่ง บ้างก็เลื้อยพันกันพลิกไปพลิกมาดูเหมือนเด็กๆที่กำลังเล่นหยอกล้อกัน เท่าที่ได้ยืนดูจะเห็นว่าพญานาคตัวเล็กๆที่กำลังเลื้อยหยอกล้อกันอยู่นั้น มีสีสันแตกต่างกันออกไป บ้างก็เป็นสีเขียวบ้างก็เป็นสีดำ บ้างก็เป็นสีทองและแต่ละตัวนั้นจะมีหงอนสีแดงทุกตัว ซึ่งก็แลดูสวยงามมาก ในขณะที่กำลังเพลิดเพลินอยู่กับการดูลูกพญานาคเลื้อยหยอกล้อกันอยู่นั้นพลันก็ปรากฏลำแสงสีทองพุ่งจากใต้น้ำขึ้นมา ลำแสงสีทองนั้นสวยงามมาก พอลำแสงสีทองพวยพุ่งขึ้นมาได้สักพักก็ปรากฏเห็นพญานาคที่มีลำตัวใหญ่ขนาดท่อปูนซีเมนต์หรือเส้นผ่าศูนย์กลางของล้อรถ10 ล้อลอยตัวขึ้นมาจากใต้น้ำพญานาคนั้นมีลำตัวสีทองและมีเกล็ดสีทองเปล่งประกายรัศมีงดงามมาก พอปรากฏตัวขึ้นพญานาคก็ค่อยๆเลื้อยเข้ามาฝั่งที่คุณบัวแก้วยืนอยู่ เมื่อมาถึงฝั่ง ก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามมีผิวพรรณงดงาม แต่งกายด้วยผ้าโจงกระเบนสีทองแต่ไม่ได้สวมเสื้อ สวมชฎาที่ศีรษะและกำไลแขนที่คอก็เป็นเครื่องประดับและสวมสร้อยสังวาลซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นทองคำยืนอยู่บนฝั่งใกล้ๆกับคุณบัวแก้ว และพญานาคในร่างชายหนุ่มนั้นก็ได้ถามขึ้นว่า อยากไปเที่ยวไหม จะพาไปดูบ้านของเจ้า ฝ่ายคุณบัวแก้วซึ่งอยู่ในอาการปกติไม่มีตื่นตกใจกลัวแต่อย่างใดจึงได้ตอบไปว่า อยากไปเจ้าค่ะ จากนั้น พญานาคในร่างของชายหนุ่ม ก็กลายร่างกลับเป็นพญานาคเหมือนเดิม และบอกให้คุณบัวแก้วขึ้นขี่หลัง พอคุณบัวแก้วขึ้นขี่หลังแล้วพลันพญานาคก็พาคุณบัวแก้วลอยออกนอกฝั่งแล้วลอยขึ้นสูงเรื่อยๆผ่านก้อนเมฆที่เป็นปุยขาวสะอาดดังสำลีไปเรื่อยๆพลางก็มีละอองเหมือนฝอยฝนโปรยก่อตามตัว ซึ่งก็รู้สึกเย็นสบายมากแต่ก็ไม่เปียกชื้นแต่อย่างใด ในขณะที่คุณบัวแก้วนั่งหลังพญานาคผ่านก้อนเมฆต่างๆไปเรื่อยๆนั้น ก็ได้แลเห็นปราสาทมากมายที่มีขนาดแตกต่างกันไปเล็กบ้างใหญ่บ้างตัวปราสาทเป็นทองคำทั้งสิ้นประดับด้วยแก้วหลากสี เปล่งประกายรัศมีระยิบระยับงดงามจนไม่รู้จะบรรยายอย่างไรได้ และแต่ละหลังนั้นจะลอยอยู่ท่ามกลางก้อนเมฆอยู่นิ่งๆในความรู้สึกของคุณบัวแก้วนั้นบอกว่าที่ปราสาทแต่ละหลังมีขนาดเล็กบ้างใหญ่บ้างนั้น ก็เนื่องด้วยบุญบารมีของแต่ละคนที่สั่งสมมา บุญบารมีมากก็ได้อยู่ปราสาทหลังใหญ่ บุญบารมีไม่มากนักก็ได้อยู่ปราสาทขนาดลดหลั่นกันไป สังเกตได้ว่าปราสาทบางหลังก็มีเจ้าของนั่งอยู่ภายใน แต่บางหลังก็ปิดประตูไว้เพราะยังไม่มีเจ้าของเข้าอยู่นั่นเพราะต้องรอผู้เป็นเจ้าของสั่งสมบุญบารมีให้พอก่อนจึงจะเข้าไปอยู่ได้ และแต่ละหลังนั้นก็จะเข้าอยู่ได้เพียงคนเดียวเท่านั้นก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของนั่นเอง เมื่อลอยผ่านปราสาทต่างๆไปพลันก็มีเสียงบอกให้คุณบัวแก้วมองไปดูปราสาทหลังหนึ่ง ซึ่งมีขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่เป็นทองคำล้วนๆประดับด้วยแก้วหลากสีสวยสดงดงามระยิบระยับพร่างพรายสวยงามตระการตา แล้วพญานาคก็บอกว่า นี่แหละ บ้านของเจ้า แต่เดี๋ยวนี้ยังเข้าอยู่ไม่ได้เพราะยังไม่สมบูรณ์ เจ้าจะต้องกลับไปสั่งสมบุญให้มีบุญบารมีสมบูรณ์ก่อนค่อยกลับมาอยู่ และพญานาคยังได้กล่าวต่อไปอีกว่า บุญบารมีนั้นเป็นของใครของมัน ใครทำคนนั้นก็ได้ เจ้าจงกลับไปสั่งสมบุญบารมีให้สมบูรณ์เจ้าทำได้เท่าไหร่บุญบารมีนั้นก็เป็นของเจ้าทั้งสิ้น จากนั้นพญานาคก็พาคุณบัวแก้วลอยหวนกลับลงสู่ข้างบึงบัวที่เดิม เมื่อส่งคุณบัวแก้วไว้ริมบึงบัวณจุดเดิมแล้วพลันพญานาคสีทองนั้นก็พลันหายวับไปในทันใด หลายวันต่อมา คุณบัวแก้วได้ไปยืนเล่นที่บึงบัวที่เดิม และได้เห็นแสงสีรุ้งพวยพุ่งขึ้นมาจากน้ำท่ามกลางใบบัวและดอกบัว พลันก็ปรากฏร่างของพญานาคที่มีลำตัวใหญ่มาก มีลักษณะเหมือนงูแต่มีหงอนสีแดงคล้ายหงอนไก่ ลำตัวและเกล็ดสีเขียวอมน้ำเงิน เปล่งประกายเลื่อมพรายงดงามมากค่อยๆเลื้อยเข้ามาหาคุณบัวแก้วเมื่อลอยมาถึงฝั่งก็กลายร่างเป็นชายหนุ่มในลักษณะการแต่งกายแบบทรงเครื่องทองคำสวมชฎาและกำไลแขนทองคำพร้อมทั้งคอก็มีสร้อยสังวาลงามระยับ ในมืออุ้มเด็กทารกผิวขาวน่ารักน่าเอ็นดูมีลักษณะของผู้มีบุญ แล้วก็พูดขึ้นว่า ข้าขอฝากเด็กคนนี้ไว้ให้เจ้าเลี้ยงนะ เพราะข้าจะต้องไปจำศีลอยู่นานมาก จึงขอให้เจ้าเลี้ยงดูเขาให้ดี พูดแล้วพลางอุ้มเด็กในมือส่งให้คุณบัวแก้วรับไว้ คุณบัวแก้วได้บอกว่า แกมักจะฝันเกี่ยวข้องกับพญานาคอีกหลายครั้ง จนมีความรู้สึกผูกพันกับพญานาคซึ่งบางครั้งก็อดคิดไม่ได้ว่า หรือว่าตัวเรานี้จะเป็นเชื้อสายของพญานาค ส่วนท่านผู้ชมผู้ฟังจะมีความเห็นเป็นอย่างไรนั้น ก็ขอให้เป็นวิจารณญาณของท่านนะครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านตลอดไป ขอขอบพระคุณครับ